เราจะไปไหนกันคะ อ้าวเราจะไปไหนกันล่ะ
อ๋อ โอ้ไม่รู้เลยเหรอ
เออ
ไม่รู้ว่าไปไหนอะ เฮ้ยเฟสของรวมแล้ว
ไอ้ไปบอกกล้องไม่เป็นไรขออย่าหมวกจะลงกันพอ
ห่วงหมวกอย่างเดียว
หมวกหมวกสำคัญว่าไล่ไปเข้าไปเอาไปค่ะใครเปลี่ยนหมวกแบบว่าทีละคลิปละคลิปเพื่อที่อะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะแบบว่ามันอาจจะแบบไปขายหมวกหรือเปล่า
แบบหมวกไม่ อ่า
หรือเปล่ามึงสังเกตปะ
รอขายอะ
เออ
เออใส่ในคลิปอะ
เหมือน present ตัวเองก่อนอะไรเงี้ยวันนี้เราจะไปกินอะไรกันคะ
ปีอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
<laughs> นี่ได้คุยกันมาไหมเนี่ย
ไม่รู้กินอะไรอ่ะ
ข้าวเกรียบปากหม้ออ่ะ
อ๋อ
เออ
อ่า
แต่เราจะบอกว่าข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยเขาเป็นตอนแรกเราจะไปกินขนมจีนแต่เราคิดว่า เขาน่าจะหมดแล้วแหละเดี๋ยวถ้าเราจะไปเราต้องไปเช้ากว่านี้
ใช่ใช่ใช่
อ่าเราต้องไปแบบช่วงเช้าวันนี้หน่อยสักประมาณแบบแปดเก้าโมงอ่ะเราจะน่าได้กินแน่ๆเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูคลิปแต่คลิปเนี้ยเราจะพาไปกินข้าวเกรียบปากหม้อนั่งกิน
ใช่
ข้าวเกรียบปากหม้อเรามีจะซื้อแบบกลับบ้านใช่ไหมแต่ร้านเนี้ยเขาจะเป็นร้านที่เก่าแก่มากๆมาแล้วว่าคือแบบถ้าถามคนส่วนใหญ่แถวๆเนี้ยเขาจะรู้จักกันหมดเลย
ใช่ใช่
เออข้าวเกรียบปากหม้อเจลาตีอ่ะเออแต่ว่าถามว่าเราเคยไปนั่งกินไหมไม่เคยแต่เคยซื้อสั่งกับแบบเดลิเวอรี่อ่ะ
อ๋อ
มากินเออนะแต่ว่าคือความ
อ่า
original คือเราสั่งไปกินไปอ่ะเขาจะทำทำสดเลยอ่ะ
เขาทำ ชิ้นต่อชิ้นอะ
เออชิ้นต่อชิ้นอ่ะ
ทำสดอย่างเงี้ยเหรอ
เออแบบใส่หน้าอะไรเขาก็ทำชิ้นต่อชิ้นอ่ะคือมันจะเป็นแบบเป็น
อ่า
feel โอมากาเสะ
ใช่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 
เออเป็น feel
ประมาณนั้นแหละ
โอมากาเสะ
เขาเขา
ข้าวเกรียบปากหม้อเออชื่อคลิปนี้ข้าวเกรียบปากหม้อโอมากาเสะ
อ่า
ใช่ใช่
เออ
เพราะว่าเราจะสั่งหน้าได้อ่ะถูกป่ะ
ใช่พี่เราเลือกได้
เพราะว่าเพราะว่าช่างภาพเคยไปกินมา
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ช่างภาพอยู่บ่อพลอยเคยไปแดกกูอยู่แถวนี้ไม่
เหรอ
อ่าใช่
เคยไป
เฟซเฟซเคยไปกินด้วยเหรอ
เคยดิ
โอ้พี่อยู่พี่อยู่แค่นี้ไม่เคยไปกินเลยอ่ะ
ไอ้แม่อยู่บ่อพลอย
นี่อยู่เดี๋ยวนี้จริงปะเนี่ย
โอ้โหเอ็งเอ็งอยู่ต้องบ่อพลอยไปเคยไปกินด้วยเหรอ
อ่าแต่เคยนะแต่เคย
เออ
คนจะเยอะป่ะไม่รู้เนาะต้องลองต้อง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องลองต้องลองเสี่ยงไปไปค่ะ ไปสิ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออ แต่เราต้องหาที่จอดรถเอาแค่ข้างๆเอาเพราะว่าร้านเขาอ่ะมันจะอยู่แบบว่าเนี่ยอยู่ริมทางเลยอ่ะเราไม่เคยกินแกไม่เคยไอ้นี่เคย
อ่า
เออ
อ่าผมเคยอะ
ป่ะ
เออมันอยู่ยันบ่อพลอยมันเคยกินยอดเลย
เคยบอกว่าร้านเนี้ยมันจะเป็นแบบว่านั่งๆอ่ะแบบไม่ได้แบบ
อ่าเฮียยืนยืน
อ่าไม่ได้มีอยู่แล้วอ่ะ
ยืนก็ไม่กินเมื่อย
ทำไมลูกชิ้นยืนกินเขายังมีเลย
อ่าอันนี้นั่ง
เออนี่อาจจะเป็นข้าวเกรียบหม้อแล้วแล้วแล้วคือแบบมันคงจะร้อนซาใจนะดูนะ
อ๋อ กระเป๋าดิ
เขาเขาทำใหม่ๆเลยฮะ
เออ
ทำให้เรากิน
อันนี้คือเดินเข้ามาแล้วเรามันก็จะมีโต๊ะนั่งนะคะน่าจะเป็นสองเตาก็เลือกเอา
ใช่ใช่พี่เราก็กินตรงนี้เลย
แล้ว วันนี้คือคนแบบ
เรา
ไม่มีเนาะ
เราฟุกอะ
เออไม่มีคน
ปกติผมผมมามันคนเยอะนะ
คนเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้บีใบตองแจกให้ใช่ไหมคะคนละใบ
ค่ะคนละใบ
มาคนละใบนะคะ
แล้วก็สั่งไส้เลยค่ะเอาไส้อะไรไหมคะ
อ๋อแล้วก็สั่งไส้ได้เลยเอาไส้เลยโอมากาเสะ
หมดเกษตร
เออโอมากาเสะโอมากาเสะ
เอา
น้ำมันทาใบตองนี่ใช่ไหมคะอ๋อนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เขาให้เอาน้ำมันทาใบตอง
อ๋อมันจะได้ไม่ติดไง
เออเออ
อ่า
แล้วก็น้ำจิ้มอันนี้มีมะนาวนะคะอันนี้ไม่มีมะนาว
ไส้ก็มีทั้งหมดหกไส้นะมีไส้อะไรบ้างคะ
เอ่อหน่อไม้เต้าหู้ผักกาดดองมะละกอกุ้ยช่ายไส้เค็มหมู
อ๋อมีทั้งหมดหกไส้ไส้เยอะนะเออชอบตรงกระเทียมเจียวแบบเขาให้แบบเราแบบไอ้นี่ได้เลยอ่ะแล้วแบบเป็นคนชอบกินกระเทียมอ่ะแล้วมันจะแบบ
อุ้ยไส้เยอะนะพี่นะไส้เยอะนะ
เหมือนเป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะ
พี่ต้องบอกกันว่าปกติไม่มีเลยพี่นะแบบเนี้ยไม่ค่อยมีนะไม่ไม่เจออะ
ไม่เจอมีเจอที่นี่แหละจริงๆแล้วเขาเป็นของขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ใช่ใช่
เป็นเหมือนโอมากาเสะเราสามารถสั่งไส้ได้เลยนะคะจะกินไส้อะไรคือสั่งเขาได้เลยเอากี่ชิ้นอะไรเงี้ย อืม แป้งคือนิ่มมากทุกคน ไส้คือดีมันจะมีผักให้กินด้วยนะผักก็คือบุฟเฟ่ต์นะคะเราสามารถแบบหยิบกินได้เลยแต่ถ้าอร่อยนะคือจิ้มเนี้ยเราก็แบบอันนี้หน่อยอ่ะ คือดี
อืม แต่ปกติแบบน้ำจิ้มเราไม่ค่อยเห็นแบบนี้เนาะพี่แบบว่ามีพริกแบบเนี้ย
ช่ำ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  ไม่มีไม่มีไม่มีเออไม่มีหรอก
ไม่มีไม่มี
ก็เลยพัดที่เราแบบสั่งไปกินบ้านเยอะมากเลยอะ
อืมอืม
เหมือนแป้งคือแบบไม่ต้องเคี้ยวอะเนื้อปะเข้าปากแล้วกลืนไปได้เลย
ใช่ใช่
จริงปะ ไม่เราไม่ต้องเคี้ยวเลยอะเหมือนแป้งเข้าปากแล้วกลืนไปได้เลยเนาะ
นิ่มมากเลยพี่ปกติแบบเราเราสั่งกลับบ้านมันจะแบบออกเหมือนแบบด้านๆอ่ะ
มาก แป้งบาง อันนี้คือแป้ง
ร้านร้านอื่นอ่ะ
ใช่ใช่ อันนี้แป้งบาง
ใช่
แล้วแบบ ไม่รู้สึกเหมือนมากินแป้ง
เห็นไส้ไส้เยอะพี่ไส้ไส้เยอะ
มันไม่ ใช่อ่ะดูดิ คือมัน
เห็นไส้ไส้เยอะมาก
ใส่ปะ แล้วแป้งมันจะใสๆมันไม่รู้สึกเหมือนเรากินกินอ่ะอันนี้เปิดกี่โมงอะคะ
เปิดสิบโมงค่ะ
เปิดกี่โมงคะ
หกโมงเย็นค่ะ
นี่เหรออืม
อืม
เปิดสิบโมงปิดหกโมงเย็นอืมเขาเปิดเช้ามากเลยอะ
ใช่พี่เช้าเช้ามาก
ใช่ใช่ใช่แบบเขาเก็บปากหม้อนะเปิดเช้ามากเลยอะหยุดทุกวันจันทร์ใช่ไหมอืมเขาจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะมากันได้ก็คือ เปิดสิบโมงปิดหกโมงเย็นแล้วเขาจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะแต่ ไม่ต้องแปลกใจถ้ามาถึงแล้วจะเห็นคนนั่งรอตรงนู้นเขาจะมีเก้าอี้
ใช่ใช่พี่เนี่ยตรงนี้
นั่งรอกันเต็มเลยเหมือนต่อคือเหมือนรอต่อคิวกินอะแล้วก็เราก็จะมานั่งเงี้ยเหมือนโอมากาเสะอะเข้ามาต่อต่อต่อแล้วก็สั่งเขาก็ทำสดทำสดทำสด
ใช่ใช่พี่
เออมันเป็น feel ที่แบบ
ดีนะเราเลือกไส้ได้ด้วยพี่
อืม
แบบเราอยากกินอะไรคำต่อไปเงี้ย
ใช่
เลือกได้เลยอ่ะ
อืม แล้วบางทีเราไม่ต้องแบบ อิ่มหรือไม่อิ่มแป้งจะแข็งไหมก็คือกินสด
ใช่พี่เราไม่กลัว
รอบนึงแล้วก็คือสั่งนะคะ
ลองมั่งลองมั่ง
เอามะละกอกับแล้วก็เอาเอาไป
โอ้โหพี่เฟสพี่เฟสเอาใจไม่ไหวแล้วพี่เฟส
อืม
กินก่อน
ได้ไหม
โหพี่
ได้เลยอ่ะ
ไม่มีอะแบบเนี้ยไม่มีที่อื่นอ่ะ
แล้วแล้วนี่คิดคิดตังค์ยังไงอ่ะ
เออห้าตัวสิบบาทค่ะพี่
อ๋ออืม
อุ้ยห้าตัวสิบบาทถูกมาก
อุ้ยพี่ มันถูกมากอะนะ
นี่เท่ากับตอนนี้กินไปแค่ยี่สิบบาทเอง
โคตรถูกอ่ะ
ใช่
แล้วเรา
สิบตัวแล้วอ่ะ
ใช่พี่
แล้วเราได้กินของสดอ่ะทุกคนนึกออกปะ
ใช่พี่มัน ทำเป็นคำต่อคำอ่ะมันไม่มีอ่ะ
ใช่แล้วเราแล้วเราเลือกไส้ด้วยนะว่าเราจะแบบชอบอันไหนอะไรเงี้ยเหมือนเราผสมได้แต่ถ้าเราซื้อกินเราจะผสมแบบยากเนาะ
ใช่พี่ยากยาก
ก็ต้องแบบกินเป็นไส้หรือ เอาที่เขารวมแต่เนี่ยอยากกินกี่คำก็ได้แบบถูกมาก
แต่ที่เราเจออะพี่บางบางร้านแบบปกติอะมันจะมีแค่สองไส้ใช่ไหมมีอาจอาจจะมีผักกับอันเนี้ยแต่ที่เนี้ยมีแบบหกไส้อะพี่โคตรเยอะอะ
ใช่ หกไส้ โหทุกคนดูดิ
แล้วแล้วแล้วเขาทำเร็วมากเลยนะ
ใช่
ใช่
ไม่ต้องรอเลยนะ
เขาทำเร็วมากเลยอะ
พี่แป๊บเดียวอะ
เร็วมากเลยนะ
แป๊บเดียวอะ
แป๊บเดียวอะ กินไม่ต้องพูดครับกินอย่างเดียว
อืมใช่กินอย่างเดียวคลิปนี้ก็เงียบๆหน่อย
เงียบหน่อย
เงียบๆหน่อยว่ากินกินอย่างเดียว
ท่านพูดคนเดียว
แล้วแกเคยแบบว่ามากินกับแฟนปะ
ไม่เคย
โอเค ถ้าเคยก็ก็เอาอีกอะ
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องถามเรื่องนี้
ไม่ค่อยอยากคุยเลยเรื่องเนี้ย
ถ้าสมมติว่าแกแบบเลือกได้ถ้าแกมีแฟนแกออกเดทแกอยากจะมาที่นี่ไหม
นี่จะบอกม้อยนะ
เดทเพชรเดทเพชรอะคือรวม
รวม
ช้อนเดียวแล้วก็กิน
ช้อนเดียวเลยเนี่ย
ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
โอ้เก่งมากนะ
เป็นเราก็จำไม่ได้หรอกนะพี่
ใช่กู
คนหนึ่งไม่รู้อ่ะ
กูทำยัง
ที่ยี่สิบตัว อันนี้สิบห้าตัว อันนี้สิบตัวค่ะ
อ่าใช่
ว้า
ไอ้ ยังไม่รู้ยังไม่รู้แล้วสั่งอะไรไปบ้างเนี่ยเราจำไม่ได้เลย
โอ้ใช่ ไม่แต่คือเขาจำได้อ่ะคือความจำต้องเลิศนะเออต้องให้ตรงนี้นะคือความจำต้องเลิศนะนั่งกินนี้คนก็มารอกันเต็มแล้วนะ
ใช่พี่ ใช่พี่ ข้างหลังเริ่มพูดแล้วเอ้ยทำไมไอ้สามตัวนี้ไม่คลายเสร็จเหรอ
หรือสามคนกินไปจะร้อยตัวแล้ว
ไม่ไหวครับ ไวมากเลย
ตอนแรกอะเราคิดว่าเฮ้ยเรามากันสามคนแล้วพี่เขาคนเดียวเขาจะทันหรือเปล่าที่ไหนได้เราแดกไม่ทัน
ใช่พี่ใช่ใช่ ใช่ก็ก็คิดว่าเอ้ยมันจะนานไหมโอ้โหไม่ทันเลยอะไม่ทันเลย
ที่ไหนได้กินไม่ทันค่ะสามคนสู้เขาพี่คนเขาคนเดียวไม่ได้นะคะดู
ใช่เราอะกินไม่ทัน ไวมากไวมาก
แต่คือทึ่งตรงไหนวะทึ่งตรงที่เขาพี่เขาจำได้ว่า
มา
เรากินไปกี่ตัว
ใช่ใช่จำได้ไงอะ
กูยังจำของตัวเองไม่ได้เลยนะ
ใช่พี่จำไม่ได้เลย
มึงจำของตัวเองได้ปะไม่ได้ได้เหรอกี่ตัว
ยี่สิบ
พี่เขาบอกเมื่อกี้นี้ค่ะ
จำได้
อืมเรา
แล้วถูกปะ
เราเราขิงเขาอีก
ดู
ถูกอ่ะอืมอืมอืม
แล้วอะเราขิงเขาอีกแล้ว
โชว์เหนือโชว์เหนือ
แล้วแล้วมากาแฟเขาไหนจำได้ไหมพี่ที่ไหน
ไม่ได้
อ้าว
อะไรนะ
ไม่ได้
มึงยิ้มทำไมอ่ะ
เพราะไม่มี
อ๋อ
ไม่ไม่มีคำถามจะถามหรอก
โหไปคนเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้
ไปคนละกี่สิบแล้วเนี่ย
นี่หน่อไม้รวม
เรากินจนเราแบบเกรงใจคนรอแล้วอะ นะ
ถ้าพูดถึงว่าเราใช้เวลากินอ่ะมันก็ใช้เวลากินไม่เยอะสำหรับอิ่มอิ่มหนึ่งนะ
ใช่พี่ใช่พี่
มันไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้นเพราะพี่เขาทำเร็วแล้วเราก็กินไปพี่เขาทำกินไปแต่พอแบบสิบยี่สิบตัวเราก็จะอิ่มแล้วก็ลุกเนี่ย
ใช่ใช่พี่
โอ้เขาถึงได้นั่งรอได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเราใช้เวลากินไม่นานถึงรอก็รอไม่นานเพราะเดี๋ยวเราก็จะลุกอืม
ใช่พี่แป๊บเดียว จะถามพี่พี่ผมอยากรู้ว่าผมผมกินไปกี่ตัวแล้ว
อันนี้ยี่สิบตัว
อุ้ย
อันนี้กี่ตัวคะ
ยี่ห้า
ใช่ไหม
ยี่ห้าตัวจ้าอันนี้กี่ตัวคะ
ยี่มาตัว
ยี่ห้า
สิบห้า
ยี่ห้าสองคนจะร้อยตัวแล้วนะ
อ๋อ ใช่พี่จะร้อยละจะร้อยละ
คือมันชินแล้วใช่ไหมมันก็เลยแบบเร็วเลยอะแบบสั่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใช่พี่ เมื่อกี้สั่งอ่ะสั่ง
ถ้า
หยุดพูดแล้วก็แป๊บเดียวเอง
เออมาเลย
มาเลยหยิบหยิบกล้องมาเลย
คือว่ามึงยังไม่ทันหายใจเลยนะคือมาเสิร์ฟแล้วอะอ่ะเร็วมาเอากลับบ้านปะ
ใช่ มาแล้ว
สั่งดิ
น่าจะอิ่มแล้วล่ะอิ่มตรงเนี้ย
เมียเอาฝากเมียเปล่า
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี ไม่อ๋อยังไม่พอนะกินที่แล้วอ่ะ
มึงบอกใครอะ
บอกบอกคนนู้นนะ
บอกพี่เขาไม่ได้นะเว้ย
คนคนนั้นแหละคนในคลิปเมื่อกี้แล้วอะ
อ๋อพี่จูนน่ะเหรอ
โอ้โหพี่
นี่ซื้อไปฝากแฟนกับพี่จูน
พี่พี่พี่ต้องสั่งสักร้อยชิ้นอะต้องฝากพี่จูนอะไม่พอหรอก
ฟังเลยดิ
ไม่พออะ
ยี่สิบอะไม่พอพี่
มึงยกถังไปเลยได้ไหมเออแล้วให้ไปทำกินเอง
อืม พี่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 ปากกับผมเลย
ฟังเลย
คือเขาอะต้องจำว่าเราเอาไส้อะไรบ้างกี่ตัว
เอากี่เอากี่ตัว
แล้วแต่ละคนอะ
ใช่
กินไปกี่ตัว
ใช่พี่
คือมันต้องแยกประสาทสัมผัสนะซึ่งถ้าเป็นกูกูคงจด
โอ้โหพี่จดก็ไม่ทันนะนะเราอะ
แต่พี่เขาเออแต่พี่เขาไม่จดเลยนะ
ใช่พี่ไม่จดเลย
แต่เขาจำได้หมดว่ากี่กี่ไส้กี่ไส้กี่ไส้อย่างเงี้ย
แค่แบบว่าอ่าเราสั่งอันเนี้ยหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยพี่ก็จำได้นะ
เออจำได้หมดอะวันนี้กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวแต่เราจำได้ไหมไม่ได้
แล้ว ใช่พี่เราจำไม่ได้
อืมแล้วเขาไม่ได้จดด้วย
ใช่พี่สดๆเลยสดๆเลย
ยอดอะ พี่คะพี่ทำมานานยัง
นานแล้ว
นานแล้วใช่ไหมคะกี่ปีกี่ปีประมาณ
หนึ่งเจ็ดปีแล้วค่ะ
โอ้เจ็ด เจ็ดปี
เจ็ดปี
นานมากนะเจ็ดปี
นานมากนะนานมากนานมากเจ็ดปีแล้วอะ
พี่ยืนอยู่อย่างงี้เจ็ดปีไม่ได้นั่งเลยครับพี่
พี่คะตบเลยค่ะตบเลยเนี่ยค่ะประมาณนี้เพราะว่าเราอิ่มกันมากแล้วแล้วเราก็สั่งกลับ
นั่นแหละ
กินไปกี่ตัว
บ้านไป ยี่สิบห้าตัวแกกินกี่ตัว
ยี่สิบห้า
เออยี่สิบห้าตัว
ไอ้เฟสนั่งอีกประมาณห้าสิบ
ยี่ห้า อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเลย
เพราะยังสร้างไม่หยุดเลยนะนี่กำลังนั่งตั้งน้ำจิ้มราดอยู่เลย
ใช่
ยังไม่ได้ครึ่งกระเพาะเลยอ่ะ
อ่าใช่
เราสองคนก็ไปว่าเป็นร้อยตัวแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะพาไปกินอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะพบกับอะไรวะข้าวเกรียบปากหม้อโอมากาเสะ
ใช่พี่
อร่อยไหม
ใช่
โอเคสวัสดีค่ะ
ไป